สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Poppy Playtime Chapter สาม ในตอนที่ สอง ในเวอร์ชันมือถือในระบบ Android ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับ มา มาถึงในตอนที่ สอง แล้วกับภาค สาม Continue เริ่มตรงไอ้ที่หลังจากตอนที่แล้วลงมาเข้ามาในโดมครับ โดมเป็นแก๊สสีแดงฮะ มา มา เปิดมาก็ยืดมือรอกันเลยฮะ เก็บมือ โทรศัพท์ รับ รับตรงไหนเอ่ย
It's me again, Ollie. Cool place, right? The kids used to live here. Now look at it.
ไปฮะ
Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
เราต้องมาทางนี้
Take the stairs that go under it.
ห้องควบคุม
There's a really cool room in there that powers literally
นายต้องมา ใต้ฐานนี้
all of Playcare.
เพื่อจะฉันจะ ช่วยนายได้
I can give you a key down there.
หลายอย่างฉันจะให้กุญแจกันนาย กุญแจอะไรล่ะ ออยลี่ ชื่อออยลี่ครับ ฉันชื่อออยลี่ ฉันจะมอบกุญแจให้กับนายนี่ น่าจะตู้นี้มั้ง เปิดไหนละกุญแจละออยลี่ นี่ไง กุญแจมาละ เก็บ ไปไหนต่อเห็นมีสาย
So, you got the key.
โอเค
Now the question you're probably asking yourself is,
ได้กุญแจแล้ว นายก็ต้องไปเปิด
where does it go?
จากตรงนู้น
Well, head back out, and you should find a door just to the left of the cable car you took down here.
ห้อง อื่น เฮ้ย ตรงนี้สายไฟอะไร สายไฟ อะไรเนี่ย cable car ลองเปิดดิ กด ไม่ได้ฮะ ตรงนี้ ออกจากที่นี่ก่อนแล้วกัน ด้านบนไม่มีอะไร ทางนี้ล่ะ เฮ้ย สายไฟ แตะ แตะไม่ได้ โอเค ออกจากห้องนี้ดีกว่า Let's go อ๋อที่ผมมาจากทางไหน งงไปหมดแล้ว นู่น เอาเฮ้ย ทางไปอยู่ไหนวะ ที่ผมเข้ามา วิ่งตรงดิ่งมาเลย นี่ ทางนี้ปะโถเอ้ย ไปฮะ ต้องวิ่งไปตรงไหน เอ่ย น่าจะตรงนู้น หรือคือหรือคีย์ต้องไปปลดล็อกตรงไหน ตรงประภาคารหรือเปล่า ตรงนู้นแล้วกัน ตรงที่ศาลาคล้ายๆศาลากลางฮะ แมปกว้างมากฮะ ภาคสามนี้ ใช่หรือเปล่า ฮัลโหล ไม่ใช่ฮะ นี่คืออะไรตู้ไปรษณีย์ ไม่ใช่ละ เดินดูรอบๆ ได้กุญแจมาแล้วต้องมีที่เปิดสินะ เฮ้ย เป็ด เป็ดย่างเย็ด นี่สวนสนุก สำหรับเด็กฮะไปดีกว่า หาทางเปิด โอ้ยเขาตรงนู้น น่าจะตรงนี้นะ เพราะมันมีไฟกระพริบอยู่ฮะ น่าจะตรงนี้ครับแก๊สสีฟ้าโอเค ห้องแก๊ส เออใช่แล้ว มาแบบฟุกๆตรงไหนเอ่ย มาตรงนี้ฮะ เฮ้ย คืออะไร ให้จอดับ คืออะไรครับโหลดโหลดนี่คืออะไรจะเจออะไรหรือเปล่า มาเสียงเพลงระทึก โอเคเป็นจุดเซฟนี่เอง มาเข้ามาแล้วไป ชีวิตต้องเดินหน้าต่อไปขอมือหน่อยพวก คือตัวอะไร ตัว นี่ไง What you stand คือ step คืออะไรอือหือเฮ้ย
Welcome to the gas production zone, the beating heart of the whole evil playcare system.
ยินดี ต้อนรับสู่ ห้องเก็บแก๊ส ของงานนี้
All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory. It's called the red smoke.
เครื่อง แก๊สประมาณนี้ฮะเปิดปุ่มออฟไลน์
Right now,
อยู่
it's all headed off to the right.
คุณต้อง ย้าย
We need to make that red smoke go left instead.
แก๊สฝั่งขวามาไว้ฝั่งซ้ายให้หมด โรงงานถึงจะไปต่อได้
That's how we can get to him.
โอเค
The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around,
ก่อนอื่นนะ ต้องหาประตูเข้าไปเปิด
but I think you can do it.
ช่อง พลังงานก่อน
I'll call you once it's done.
หาแบตนี่ฮะแก๊สนี่ฮะ เราต้องย้ายถังขวามาถังซ้ายฮะ โอเคหาแบตเตอรี่ก่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย เรามาห้องซ้ายดิเฮ้ยน่ากลัวว่ะ อ๋อนี่ไงแบตเตอรี่ เฮ้ยเก็บก่อน เก็บเลยเก็บเก็บเลยจ้า มาเอาไปใส่ตรงนู้นก่อนเฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาสำรวจฮะ วิ่งไปก่อน วิ่งไปได้เกรงกลัว เราก็ไปแตะมือสีเงินตรงนู้นฮะ ใช่หรือเปล่าเฮ้ย นี่นี่คืออะไร มือสีม่วง ฉันจะไปหามือสีม่วงมันจากตรงไหนไปสำรวจห้องนู้นก่อนแล้วกันฮะ กระโดดไป ถือว่าภาคสามนี่ทำภาพได้สวยมากฮะ เกมจากปีสองพันยี่สิบสี่ฮะ ออกตอนสองพันยี่สิบสี่ครับ ภาคสามหรือว่า chapter สาม กด แมวเซาขันเอายกไม่ได้ เฮ้ยเสียงแมวนอนอยู่อ่ะ นี่มันร้องว่ะ น่ากลัวเสียงร้องน่ากลัวมากฮะ นี่คืออะไรแคปซูลอะไรสักอย่างหนึ่ง กำแพงนั่นล่ะ แตะไม่ได้ฮะ ลองวิ่งอ้อมไปด้านหลังอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ ไม่มีอะไรฮะไปดีกว่า เข้าไปตรง เฮ้ย ฝาท่อไว้ดึงอะไรสักอย่างคันคันเอาสวิตช์คันโยก ยังไงม้วนวิดีโอ จะขึ้นไปได้ไง กระโดดเฮ้ย กระโดดได้ปะใส่เฮ้ยอันนี้คืออะไร ต้องหาทาง ม้วนวิดีโออยู่ด้านบนอะใช่ปะ เฮ้ยกระโดดไม่ได้เฮ้ย อ๋อเสียงเสียงฝีเท้าเราโอ้โหไปดีกว่า ไปห้องถัดไปดีกว่าเดี๋ยวค่อยมา วิ่งไปแบบ เร็วๆครับรวดรวดเร็ว เสียงน่ากลัวมากฮะตอนนี้ เฮ้ย ตัวตาหมี นี่คืออะไร ต้องหาแรงพลังงาน ไฟฟ้าอยู่ซ้ายมือ เฮ้ยตรงนี้เป็นห้องอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ มือม่วง ได้แล้วเก็บมาโอเค นี่ครับเปลี่ยนได้ฮะ อุ้ยมีไฟฉายด้วยเยสล้ำอ่ะวิดีโอเทปวิดีโอ นี่มือเขียว อันนี้มือม่วงมือม่วงไว้ทำอะไรมีไฟฉายด้วย แตะ อ๋อโอ้ยแตะกระโดดฮะ แตะยืดยืดไปเออขึ้นมาทางนี้ อ๋อมือม่วงเอาไว้ทำแบบนี้นี่เองฮะ เข้ามาในห้องนี้แล้วเฮ้ย คราบโลหิตของผู้ใดเอ่ย ทางนี้มีอะไรไหมไม่มีฮะ ลงไปดีกว่าไม่อยากจะลงไปสักเท่าไหร่ น่ากลัวมากเฮ้ย เขาวงกตว่ะ โอเคนี่เลยไม่ยากกระโดดไปทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยแตะให้โดนสิ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปกระโดดมา เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ ยังไงเอ่ย วิ่งแล้วกระโดดอ่ะ เฮ้ย เกือบ เฮ้ยทำไมลงหลุมอ่ะ ไม่พ้น ไป แตะ อ๋อเฮ้ยไม่พ้นว่ะ ต้องกระโดดแตะ เฮ้ย โอเค กระโดดแตะได้ฮะตรงนี้ล่ะ เฮ้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เฮ้ยลองวิ่งไป ตั้งหลักดีๆ เฮ้ยเชื่อ เฮ้ย แก๊สแก๊สไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักใหม่ กระโดด ต้องวิ่งแล้วแล้วกดดีๆอ่ะ เอาไหม เฮ้ยทำไมวะ กระโดดไป เฮ้ยเกือบไม่รอด เฮ้ยยังไงอ๋อดึงนี่ คว้ามา คว้า ดึง แล้วไงต่อ จะข้ามไปยังไง อ๋อตรงนี้อ๋อดึงลงมา โอเค มา อ๋อ กระโดดขึ้นแป๊บนี่โอเค ถูกแล้วถูกแล้ว ดึงมา มาแล้วก็ เฮ้ย มาใกล้ๆก่อนสิ เฮ้ยไปทางนู้นไปทางหน้าหน่อยไปทางหน้าหน่อยเดี๋ยวเราเราโดดไป ไป เชอะเออเกือบล่วงเกือบล่วง ยังไง ถึงปะวะ เออถึงฮะ เกือบไปเล่นไม่ยาก ดึงกลับมา แล้วไงต่อ ต้องกระโดดโดดข้ามรั้วไปสินะ โอเคถูกต้องละกระโดดข้ามรั้วไป easy ฮะ พระเจ้านี่มันห้องอะไรเอ่ย เฮ้ยปริศนา คืออะไร ข้ามไปฝั่งนู้น นี่ทางนี้ กระโดดข้ามมาตรงนี้มีอะไร Emergency ห้องพลังงานอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นห้องเก็บสสารแดงครับมันอยู่ข้างๆนี่เอง เฮ้ยตรงนี้คืออะไร ปริศนาอะไรอีก ต้องการแหล่งจ่ายไฟต้องทำยังไง มีจุดตรงนี้คล้ายๆเลเซอร์ตอนตอนแรกครับอันนี้จุดที่สองจุดแรกอยู่ตรงนู้นโอเค เดี๋ยวลองดูก่อน ข้ามไปฝั่งนู้นก่อน เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง มา เฮ้ย กระโดดขึ้นมาตรงนี้โอเค มันติดผนังใช่ไหม ตรงนี้ ลองพักก่อนดิ เฮ้ย ดึงไปไหน คืออะไร เดี๋ยว อ๋อดึงเข้าตรงนี้ เฮ้ยต้องดึงไปทางนู้น ต้องไปส่องตรงนู้นก่อนไม่งั้นมันไม่เปิด โอเค ลองแตะสิ ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวแตะก่อน แตะตรงนี้ แล้วลองมาแตะตรงนี้ดู ฮึบ ยิงไป เฮ้ย เลเซอร์มันอยู่ตรงนู้นว่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว ต้องย้ายเลเซอร์ใหม่ ย้ายเลเซอร์ นี่ ให้มาส่องตรงนี้ โอเค ได้ละ เก็บมือ โดดแตะ ขึ้นมาตรงนี้ใหม่ แล้วแตะเข้าตรงนี้ เออ ถูกต้องนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แตะไปเลย พุ่งไป โอเค เปิดแล้ว ฮู้ฮู้ easy มากๆฮะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนทิศ ตรงนี้ก็เปลี่ยนทิศ ตรงนี้ถูกแล้ว ตรงนี้มันต้องยิงเข้านี่ อันนี้เปลี่ยนทิศ เออ เปลี่ยนทิศก่อน มา ตรงนี้ถูก เออ แล้วตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนทิศมาทางนี้ โอเค easy ปิด เปลี่ยนมือม่วง เก็บ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไปใหม่ฮะ มันเล่นอย่างนี้นี่เอง มา โอเค แตะ แตะสิครับ แตะตรงนู้นสิ พุ่ง อุ๊ย ยาวจัด มือยาวครับ ลองแตะตรงนี้สิ แตะไป พุ่งมา โอเค ผ่านครับ วู้ฮู้ เล่นไม่ยาก เก็บมือมา แล้วไปทางไหนต่อ ข้ามไปทางนู้นเหรอ ลองข้ามไปทางนู้นสิ เฮ้ย ประตูเปิดแล้ว โอเค อืม ไปปุ่ม เฮ้ย พลังงานมาแล้ววะ เฮ้ย save มีอะไร ย้ายปุ่ม offline restart offline เฮ้ย ตัวอะไรขึ้นวะ กดไปแล้ว โอเค ตัว P ขึ้นครับ ย้ายถัง ย้ายถังพลังงาน โอเค ตรงกลางด้านซ้าย น้องไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย ไฟดับ เฮียละ ถืออะไรวะ ยังไงต่อวะ ออฟไลน์ จะให้ไปทางไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ไปทางนู้น ไปดูห้องนู้น เฮ้ย โทรศัพท์มา รับสิ
Oh no!
โอ้ไม่
Someone killed the power. Okay, I sent you another key.
ไงมึง กดระบบพลังงานไป
It's under the statue. Use it to get into Home Sweet Home.
ฉันจะเอากุญแจ ให้
Then once you're inside,
ห้อง Sweet Home ตรงไหนวะ
find the building's backup generator. Good luck!
generator อยู่ตรงไหนวะ โชคดีนะ ห้อง Sweet Home อยู่ตรงไหนวะ Sweet Home มาวิ่งไปก่อน ตรงแดงๆนี่หรือเปล่า ออกไปก่อนดีกว่า เลี้ยวขวาไปครับ ตรงนี้หรือเปล่า ห้อง Sweet Home อะใช่หรือเปล่าไม่รู้ Sweet Home อยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่กระแส generator Sweet Home อยู่ไหนวะ ตอนนี้ไฟดับหมดเลย ห้อง generator ตรงนี้เราเพิ่งออกมาฮะ ไฟดับหมดเลย เย็ดแล้ว ให้ตายสิ เวรละ ตรงนี้หรือเปล่าวะ Sweet Home เข้าไปดูก่อนเสียงน่ากลัวมาก ห้องเก่าตรงนี้ ตรงไหนวะ โลแบตเตอรี่ ช่องเก็บของตรงนี้ มีกุญแจไหม ไม่เห็นมีเลยห้อง Sweet Home อยู่ไหนวะ เฮ้ยเออนี่ไงห้อง Sweet Home ได้แล้วกุญแจ อืม เก็บแล้ว ห้อง generator ฮะมาถูกทางแล้ว จะไปไขตรงไหน วิ่งไปพวก Sweet Home อยู่ไหนวะ ตรงนู้นหรือเปล่า น่าจะตรงนู้นฮะ ไฟแดงๆขึ้นมาอยู่ มันคืออะไรอะไรกันนะ วิ่งไป Sweet Home น่าจะตรงนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ด้วยฮะมาแบบมั่ว ห้องอะไรวะ มา เฮ้ย เฮ้ยโหลดอีกแล้วโหลดอีกแล้วครับ มา น่าจะใช่ห้องนี้ครับ ห้อง Sweet Home นี่เราก็มาทางนี้ เฮ้ยมีรอยกรงเล็บ เปิดประตู เฮ้ยเฮียแก๊สแดงคืออะไรเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมแก๊สแดง อย่าตายนะเว้ย เจอแก๊สแดงเข้าไปกระตุกเลยฮะ ไปเร็วซี่เดินไป เดินไปฮะ โทรศัพท์กระตุกเลย เจอเอฟเฟกต์แก๊สแดงเข้าไปเออมาแล้วดีแล้วมัน loading อยู่ฮะ ลงไปด้านล่างตามแก๊สสีแดงไปหายแล้วเออ เจอเอฟเฟกต์แดงไปโอ้โหโทรศัพท์กระตุกเลยฮะ วิ่งไปตรงๆเลยฮะ คืออะไร ไปด้านหน้านั่นสิ ข้างในไม่มีอะไรกันแน่ สุดซอยฮะ เสียงอะไรวะ ขวาร้ายซ้ายดี ปิดวิทยุ เฮ้ยมือหายไปไหนเอาซ้ายก่อนแล้วกันขวาร้ายซ้ายดี วิ่งไปฮะ
Tragic news this morning as of nine fifty-five A M Local authorities report that the body of a young boy has been found on the estate of the late Elliot Ludwig, an esteemed toy maker.
เวลา เก้าโมงสี่สิบห้า มีรอยกรง เล็บ ตามรอย กรงเล็บนี่ไป คืออะไรวะ โอ้ยเฮียเฮีย
Following recent events, Playtime Co. was asked for any comment regarding the discovery.
คืออะไร
This is what they had to say. Quote,
เฮ้ย
"It's sick.
กลัวเนี่ย
Elliot Ludwig was a great man,
ทำไมวนมา ทางเก่าวะ
and those who knew him understood that."
เราเลี้ยวขวาแน่นอน เลี้ยวซ้าย เฮ้ยตามเสียงโทรศัพท์ไปโอเคคุยขวามือ ไม่ใช่ห้องนี้ไป let's go ไปฮะ ใกล้ถึงแล้ว ได้ยินเสียงโทรศัพท์นี่ไงห้องขวามือนี่ โทรศัพท์เออนี่โทรศัพท์
You need to run.
นายต้องหนีไป จะให้หนีไปไหนล่ะ เวเนอร์ You need to run ทางนี้
Despite Playtime's proclamation of Ludwig's innocence, many believe his reclusive and mysterious nature displayed over the previous decades provoked suspicion.
จะให้ไปไหนวะ อุ้ยรอยผนังเต็มเลย เขาวงกต เฮ้ยเสียงอะไรวะ ทางนี้ ไม่มีทางไปวะตรงไปเรื่อย เฮ้ยน่าจะทางนั้น เป็นทางเดียว โอเคทางนี้แหละผมว่า เฮ้ยเฮียเฮียใครเคาะประตู ถูกแล้วทางนี้ถูกแล้ว อย่ามาเคาะประตูตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะฟ้าฟ้า น่าจะทางนี้ฮะ ซ้ายไปเรื่อย ทางนี้ เป็นสี่เหลี่ยมเลย จะให้ไปทางไหนวนอยู่ที่เดิมแล้ว อ้าวทำไมวนๆอยู่ที่เดิมวะ อ้าว วาร์ปมาตรงนี้อีกแล้ว ไม่เข้าใจฮะ ไงของมัน เฮ้ยห้องซ้ายมือเปิดแล้ว ตรงไปดีกว่าคืออะไร เฮ้ยอะไรอยู่ด้านนอกวะ นี่ห้องอะไรวะ กระโดดขึ้นไป หมอบลง ไม่เข้าไม่ได้อ่ะ มองเข้าทางนู้นได้ไหม โอเค จะเห็นแสงสว่างจะไปอุโมงค์แล้ว คืออะไรวะ ไม่เข้าใจเลี้ยวขวาไป
Get up.
ออกไป เฮ้ย
Get up.
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยบัดดี้ Get up ในห้องนั้นไปไหนวะ ฉันก็วนมาถูกทางแล้วนี่ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อย่านะเว้ย ไปดีกว่า เฮ้ย มีแสงสว่างแล้ว ออกไปจากที่นี่เร็ว ไปฮะ วิ่งออกไป ประตูเปิดแล้ว มาฮะ วิ่งไปคืออะไร เฮ้ย ม้วนเทปอยู่ตรงนี้คืออะไร เก็บม้วนเทป โรงพยาบาลโรคจิตเหรอ ห้องนอนแห่งฝันร้าย เฮ้ย มือหายไปไหนวะ ในห้องแหว่งไป เปิดเทป เปิดเทปสิ เทปเก็บยัง เออ เก็บนี่ เออ ไหนวะ บนแท็บ โอเค เฮ้ย ตัว ฮักกี้บุกี้
Greetings, employees, and welcome to your first day here in Playtime.
Huggy Wuggy กลับมา แล้ว
We're certain that in the days to come, you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own.
ทีนี้ ถ้า ให้คุณ อะไรนะ Happy and
Feel free to wander the halls, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little heart's content.
Fun Way What in
Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed.
Danny คืออะไรวะ ตู้เย็นนี่มีอะไร
Or join the counselors of Playcare, whose diligence and care for our children will help shape a brighter future.
อืม อืมเฮ้ย Huggy Wuggy
Just you see.
ในภาคใน chapter แรกนี่วะ
Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are
โผล่ จะบอกนะว่าโผล่มา ในภาค สามอีก ตื่นเต้นเลยฮะเฮ้ยทำไมผ้า ม่าน รูดปิดหมดเลย ด้านบนใส่ ไฟย้อย
or what you've done,
คืออะไรวะ
worry not, for your supervisor is here and happy to listen.
ยังไงต่อฮะ
And should you come back
มา ฉันกำลังจะกลับ มาเฮ้ย
years later,
มัน
your conscience
กลับมาเหรอ
finally getting the better of you,
โอเค
may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you are incomprehensible horrors,
ไปดีกว่า ฉันจะไม่ ฟังนาย ประตูก็ เปิดเปิดไม่ได้ ต้องฟังมันจนจบกันฮะ
each
ประมาณฉัน กำลังจะกลับมา
hungry for your return, each
ในภาคสาม นี้
eager that they might find you.
ประมาณนั้น ฮะ
Perhaps they'd smile at you from a shadow, their smiling mouths full of teeth and meat
วางหน้าต่างประตูของ ฉัน มันจ้าไปให้ดี
and plastic,
อืม ความนั้นตัวกำลังน่ากลัว
watching patiently for their turn at a warm welcome.
ในต้นฉบับกำลังจะกลับมา
Or perhaps they won't allow you
เฮ้ยทำไมเป็นรูปเขี้ยววะ
such time to figure your place in the world you've left,
อืม ยิ้มแบบ
a world that's theirs now.
น่ากลัวสยองขวัญ
Welcome home.
ยินดีต้อนรับกลับบ้านอืมเชื่อละ มันล็อกเป้าอันนี้ให้เองอะ ชาโดคืออะไร มันให้ดูตรงเงาอะ คืออะไรเอ่ย ว่าไง คืออะไร เวลคัม มา เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้ว คืออะไร อะไรกันแน่ หันไปไปทางไหนก็ไม่ได้วะ คืออะไร บอกมาที now ยินดีต้อนรับ เฮ้ย เฮ้ย มันออกมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วิ่งสิ วิ่งสิ วิ่งสิเฮียแล้ว Wuggy มันออกมาแล้ว เฮ้ย วิ่ง วิ่ง เฮ้ย ทะลุทีวีมาเลยอะ ยังกับเดอะริง เฮ้ย เสียงไล่หลังมาแล้ว อย่ากลับไปมองด้านหลัง รอยเล็บเต็มเลย เฮ้ย ทางตัน ทางตัน เฮ้ย ทางตันเฉยเลย มันบังคับให้ตายเหรอ เย็ดเข้ ยังน่ากลัวอ่ะ หืม มันกลับมาแล้ว Wuggy มันฟื้นคืนชีพมาฮะ ในภาคสามนี้ โผล่จากไหนเอ่ย มาโผล่ตรงไหน โอเค ฟื้นตรงนี้ เออ เป็นแค่ฝันไปเลยนี่ เฮ้ย มันหลุดทีวีออกมาเหมือนเกเดอะลิงว่ะ โอเค ตื่นมาตรงห้องสว่างสดใสครับ โอเคครับ ในตอนที่สองนี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในตอนที่สาม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ